ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะเนาะตอนนี้แอดกะจะพาพ่อแม่พี่น้องไปสัมผัสสร้างค่ะ ช่างทำวัดเนาะค่ะเนาะเขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ้าป้าไว้ก็บ่ฟังเด้
คนจะดังเอาทำยังไงก็ไม่อยู่
เออยังได้ก็ดัง
ได้มีเด็ดๆจั่งใดก็บอก
ดังอย่างเดียว
FC เพิ่นโลด
แต่มันอยู่แต่คืนบ่ค่ะ
แม่นอนแต่เมื่อคืนนี่ล่ะเพิ่นก็ อั่น มาเข้าฝันบอกว่า อั่น ผู้หญิงคนนั้นล่ะผู้หญิงจะแหน่เป็นผู้ผู้เฝ้าอยู่นี่เนาะผู้สมบัติ
อืมประวัติเลย
สิมีเพิ่นถูกคำสาปอยู่ต้องมีธรรมของพระเพิ่นค่อยจะสำเร็จค่อยจะผ่านจากตรงนี้ค่อยจะคำถึงจะลุล่วงไปด้วยดีค่อยจะเปิดขึ้นได้บัดทีนี้ อั่นผู้เฝ้าอยู่หั้นก็ทองนาคีใส่มือให้นี่ล่ะ ใส่ให้จั่งว่ามันเพิ่นว่าได้อันดับหนึ่งล่ะซั้นสิได้ได้ได้อันดับหนึ่งแล้วเพิ่นเอาทองไปให้ ว่ามันเจ็ดก้อนหรือแปดก้อน
ทองคำมาใส่ในให้
ทองค แม่นทองคำได้ที่หนึ่งแล้วเด้อเจ้าสิผ่านได้อันดับหนึ่งถ้าได้เป็นสีเดียวกันในมือก็สมบัติไปแล้ว เจ้าผ่านแล้วเจ้าได้ได้สมบัติแล้วว่าซั้น
ค่ะ
ได้ได้มาแต่ว่าคนอื่นเขาได้หั้นเป็นสีเขียวแดงกับสีเหลืองบ่แม่นสีเดียวกัน
เพิ่นจะให้คนละสี
แม่นค่ะ แต่ของนาคีนั่นผู้ที่เพิ่นเฝ้าอยู่นี่เพิ่นให้สีทอง
ค่ะ
เป็นทองคำแท่งทองคำแท่ง
อืม
ในมือให้
ประมาณเจ็ดหรือว่าแปดก้อนแม่นบ่ค่ะ
อืมประมาณนี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นอย่างนี้ล่ะว่าให้เป็นอันดับแล้วก็น่าจะมาอยู่
ค่ะ
ให้เป็นอันดับ
อันดับหนึ่งนี่
มีหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ต้องมีหนึ่ง
หนึ่งต้องยืน
คิดว่าจั่งซั้นล่ะค่ะ
เป็นยิงร่างท้วมๆติ
ผู้หญิง อ่าผมก็สิตกไปละตกขาวแต่มีคนผอมผู้หนึ่งที่
มาสองยิ่งแมันบ่
มาผู้หญิง
แม่นย่าสมรกับม่อน
อ่าแม่ย่าอมรนี่สิ
ผู้งามเลยแหม
สองคนนี่เนาะ
ก็มีสองคนสองย่าเท่านี้เนาะ
ผู้งามเพิ่นก็เลยบอกว่าอั่นเจ้าเป็นโอ๊ยขนคิงลุก
ย่าอมร
แน่ก็อยากรู้เพิ่นเนาะ
เพิ่น เพิ่นจะมาซื้อละมั้งแต่ว่ามาช่วงก่อนก็บ่เคยนี่ดอก แต่ว่ามาเมื่อคืนนี้เพิ่นใส่จะเปิดเปิดแล้วแต่ของอาจารย์ยังยังติดขัดอยู่ ตรงที่ว่าเพิ่นต้องคำสาปนะ บริเวณวัดต้องปริวาสพระอาจารย์ก็ต้องใช้เงินใช้อัดหลายของเพิ่นย้ายบ่ได้คือตรงนั้น ถ้าเพิ่นเข้าปริวาสแล้วปฏิบัติของเพิ่นน่ะมันจะหลายมื้อ
ค่ะ
โชคได้ลาภก็คือจุดนี้ ถ้าเพิ่นเปิดให้นะค่ะนี่แหละ
เอาวันนี้อยากจะถามนาคว่าเพิ่นมาหาจังซั่นนาคีจะตีเป็นเลขว่าเลขใดบัด
นาคีบ่บ่บ่มั่นใจว่าเพิ่นให้ให้ตัวเลขบ่นะเราตีบ่เป็น แต่มันก็มีอยู่โทรศัพท์นั่นล่ะที่เขียนให้ก่อนที่จะได้มาในในในจุดนี้
อืม
ค่ะ
คำว่าผ่านแล้วล่ะ เป็นที่ว่าโทรศัพท์บ่ เพราะว่าเว้ากันอยู่เมื่อคืน
อืมบ่รู้ บ่รู้กันว่าว่าเพิ่นว่าจั่งใดแหน่
เอา อั่น นาคีน่ะว่าอยู่ในโทรศัพท์ได้ไว้อยู่
แบบนั้นนาคียังบ่ทันได้เบิ่งเลย
แม่นจ้ะ
อันเมื่อวานนี้นะ
แม่น
เอาเอาเอาไว้
ว่าจั่งซี้เมื่อคืน
จ้ะ
แต่บ่ทันได้
แต่ว่าให้เบิ่งแล้วนี่เนาะแต่เพิ่นมาว่านาคีแล้วนี่บ่แม่นนาคีบ่แม่นหนึ่งมี
อันดับหนึ่ง
อืม
ก็เบิ่งเอาเนาะเบิ่งนาคีก็คงจะบ่บอก
มีแล้ว
แต่ว่าเพิ่นเป็นเพิ่นเขียนเป็นตัวเลขหั้นล่ะก็ให้ทุกช่องเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
ว่าจะ ค่ะ
การขออนุญาตเปิดให้โชคให้ลาภนะขออนุญาตเจ้าปู่ลูกไทยลูกหลานลูกมนุษย์ทุกคนที่ตกยากช่วยเหลือคนที่ตกยากลำบากได้กินได้ใช้
อืมค่ะ
ใส่แขนบ่ค่ะมันอีหยังเนาะบ่ทันนี่เนาะพี่น้องหกศูนย์
ศูนย์ หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่งค่ะแม่น
ห้าศูนย์หนึ่งของเจ็ดตัว
เบิ่งบ่คือกันแฮะเนาะ
อืม
แม่นบ่ต้องเบิ่ง
มีตัวใดเป็น
เอาเห็นไป
ใกล้ๆ
ตัวใด
ทางนั้นทางนี้อยากเบิ่ง
ห้า
ห้าศูนย์หนึ่ง
แล้วดิบัด
เห็นเห็นแต่เกตูนี่ล่ะจ้ะแต่ว่า
หรือว่าหกศูนย์หนึ่ง
FC บ่เห็นมัน
เห็น ตัวไหนเนาะ
เอานั่นเห็นบ่เขาเจ้าก็เลยสิด่าอีก
ตัวใด
ห้าศูนย์
เดี๋ยวที่ที่ละนั่นเนาะค่ะ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งบ่
ห้าศูนย์คือหกศูนย์
แต่เลขศูนย์น่ะชัดเจน
อืม
อืม
ไปทางคุณช่าง
อืม
ตัวกลางชัดเจนอะ
จังหนึ่งก็คือหกเนาะ
หกหกศูนย์หนึ่งกับห้าศูนย์หนึ่ง
จ้ะหกก็ได้หก
เออ
หก
อืม
เบิ่ง
หรือว่าห้าบ่
เบิ่งจักหนึ่งคือหาเบิ่งจักหนึ่งคือหก
ห้าศูนย์หนึ่ง
เบิ่งบ่คือกัน
แหม
เลข
เอา
แต่ว่าหน้า
ท้าย
ดับแล้ว
หน้าขี้ยิ้มแล้วส่งสิมีในใจอยู่ดินี่เนาะ
ให้ให้ผู้เห็นแล้ว ผู้เห็นแล้วตี
อ่า
อืมเอาเอาหน้าขี้ตีซะไป
เจ้าของตีตัวใด
หน้าขี้มีในใจอยู่
เจเจตูตีมันก็เตะใส่เจ้าของ
เอาหันมาทางนี้น้ำแน่จ้ะ
มันสิ
ปั๊บ
ตัว
เตะเขา
โดนเนาะ
แดงๆมาครับ
ปู
ตัวแดง
ตัวแดงค่ะ
ไหนๆขอดูหน่อย
เออ
แต่ศูนย์น่ะชัดศูนย์น่ะ
ห้า ศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
ๆหกศูนย์สี่
นาน อ้าว
แบบ
เอา
เอาละบัดนี้พี่น้อง
โอ้ตายตะบัน
หก คือ
สี่บ่เอา
ก็
หกศูนย์สี่
อ่าตอนนี้กำลัง
อืม
มันเบิ่งบ่คือกัน
ไปตะพืดตะ
อืม
ห้าศูนย์สี่ห้า
พือเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเอา
ศูนย์หนึ่ง
อันนี้คือสองตัว
หนึ่งแปด
ไหน
หนึ่งแปดจ้ะ
จ้ะอุ้ย
โอ้คือคืนคักแท้
ผืนงามอยู่ไสอยู่แขนบ่จ้ะ
แขน
ตัวนี้อยู่ท้องเพิ่นค่ะ
อืมอยู่ท้อง
แต่ตัวตัวนั้นก็อยู่ขึ้นอยู่สองหม้องคืออยู่ขาแล้วก็คืออยู่อยู่
อยู่ทางเดียวกัน
อืม
อืม
แม่นค่ะ อันนี้คือตัวตัวสาม
นี่สองตัวเนาะค่ะนะ
โอ้อันสองตัวนี้ชัดเจนเลย
อันตัวนี้คือนี่แหละ อันนี้ก็ตัวเดียวกันที่อยู่ขาเนาะ
ป้าเดี๋ยวนี้แห้งเก่งชัดเจนครับ
ห้าห้าศูนย์สี่ห้า
ห้าศูนย์สี่
จ้า
อ๋อเพิ่นให้
นั่น
อืม
อื
ชัดมันอัน
ห้าศูนย์
นั่น
เดียวกัน
ห้า
สี่
ม
ศูนย์สี่เห็นบ่
อืมจ้า
แม่นเหมาะนั่น
แมนจ้ะ
ห้าศูนย์สี่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
งามงาม
เราสิบ่ปากเพราะว่า
เพราะว่านาคีเราก็สิบ่สามารถเว้าตัวเลขได้
โอ
อืม
แม้น
ห้าศูนย์สี่ว่าซั่น
ให้เฮาเบิ่งเอา
เบิ่งเอา
พี่น้องเอา
เดี๋ยวขอเบิ่งทางนี้นำแหน่เด้อจ้ะ
เอาขอแค่บุญบารมี
ถ้าเว้าถูกใจเราก็สิพยักหน้า
โอ้ นี่บ่โอ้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 บัดที่นี่ห้า
ทั้งนี้เห็นตัวไหนเนาะบัด หาหยังบัด
ศูนย์สี่สี่กับหลัง
คืองามแท้บัด สี่กับหลัง
แม่น
นั่น
นั่น
โอ้ย
สี่
ห้า
มันมีไทย
นอนมา
ศูนย์สี่
ถือ
หือ
สี่นอน
ห้าศูนย์สี่กับหนึ่งแปด
สี่ ห้าศูนย์สี่
มีแต่หาเลยนะ
สอขอเบิ่งสองโตวหน่อยค่ะ
อ๋อที่เฮานี่กัน
โอ้ยชัดเจน
ห้าศูนย์สี่ชัดเจนขึ้นแดงจึ้งครึ่ง
สองตัวคือหนึ่งแปด
แม่น
แล้วเนาะขึ้นอยู่
แดงจึ้งๆ
ขากับท้องแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ อันนี้
อันนี้สองตัว
โอ้ อันนี้สองโตวพี่น้อง
ตัวใดเจ๊
โอ้ยเกตูก็
ชัดเจนหนึ่งแปด
หนึ่งแปดจะหีดนี่แหล้วครับ
หนึ่งแปด
แม่นบ่โอปอ
นะ
หนึ่งแปดเนาะ
เดี๋ยว FC ก็สิว่าเมือดบ่เห็นนี่บัด
ห้าศูนย์สี่กับหนึ่งแปด
อืม สิบแปดชัดๆเนาะ
ห้าศูนย์สี่กับหนึ่ง
แต่ว่าหนึ่งแปด
แปด
แปด
อืมแม่นห้าศูนย์สี่กับ
ชัดเจน
อืม
หนึ่งแปด
หรือสิเป็น
แปด
อิหยังล่ะ มันคือแปดกอดหัวต่อกันเนาะ
อืม
แม่นบ่อัน
ชัดชัด
ว่ามันแปดนั่นล่ะ
เบิกทรัพย์
เอาพี่น้องค่อยแต่เบิ่งตัวเลขใน
หนึ่งแปด
คือแบบโอ้
สมุดก่อนเด้อเพราะ
หนึ่งแปด
คนชิงลูก
ว่ามันบ่
งามอยู่
จ้ะมันบ่ชัด
ชัด
คือแบบว่าขึ้นขึ้นขึ้นเป็นโตแบบบ่มีผู้เขียนบ่มีหยังเลยแม่นบ่ค่ะ
อันนี้มันเป็นกฎของสวรรค์เนาะ ของเมืองเพิ่น
ค่ะ
คือบอกบ่ได้
ครับ
เราเราสิเว้าเป็นตัวเลขบ่ได้
โอ้ค่ะเอา เพิ่
อืม
ให้เฮา
นเว้าเป็น
อืม
เบิ่งเอา
ตัวเลขบ่ได้เฮา
จ้ะ ค่ะ
เคยขึ้นมาบ่อยบ่ครับนี่ทุก
เบิ่งเอาพี่นะ
ขึ้น
งวดบ่ครับ
ขึ้นหลายปีแล้วค่ะ แต่บ่เคยเปิด
เพิ่นว่าเพิ่นฮอดแต่
อืม
อันนี้ให้ถามแหน่
เปิด
บ่เคย
ขึ้นอยู่หน้าขี้หรือขึ้นอยู่
ตรงของ
โอ้อยู่ปู่ดำ
ขององค์ดำ
องค์
องค์ดำ
ขององค์ดำ
ดำเพิ่น
ขององค์ดำองค์ดำคือ
อ๋อนายขี้ทายไว้
โอ้เพิ่นอยู่เทิง
ท่านเป็นช่างทำอ่า
พูนเพิ่นอยู่เทิงๆ
โอ้คนเพิ่น
อิหยังล่ะประตูโค้งอยู่ทั้งบน
เสียมประตูอยู่เทิง
อืม
ทำงานมันก็ใส่ชุดขาวได้อพี่น้อง
จ้ะ
ค่ะ
นะครับ เอาบาทนี้
ขึ้นตลอด
ห้าศูนย์สี่
เวลาปู่ให้บางครั้งก็จะขึ้นอยู่ตามผลไม้ บางครั้งก็จะขึ้น
ตามตัว
ตามตัว แล้วก็ถ้าแดดออกมาก็จะไปเลยหายไปเลยแบบอัตโนมัติ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นกฎของเพิ่นเพิ่นบ่ให้บอกคือมันเป็นกฎของ
ให้เบิ่งเอาเองแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ขึ้นตัวใดก็คือตัวนั้นล่ะ
ห้าสี่ด้วย
ยามได้ก็ได้อยู่
อืม
จ้ะ
อืม
บางครั้งก็ขึ้นตรงตรงบางเทื่อก็ห้าหนึ่งเก้าก็ได้อยู่
ค่ะ
ได้มาได้มาเรื่อยเรื่อยศูนย์ห้าตั้งแต่ก่อนก่อนน่ะก็ได้
อืม
บางครั้งก็ขึ้นอยู่ฝ่ามือจั่งซี้นะ
ครับ
อืม
ได้มา
แล้ววันนี้ฝันฝันที่ว่าได้ท่องค่ำจากก่อนบ่ครับ
นาคีว่ามันจะอยู่ประมาณเจ็ดก้อนหรือแปดก้อนนาคีว่าแปดก้อน
แปดก้อน
น่ะ
จ้ะแปดก้อน
เจ็ดก้อนหรือแปดก้อนแล้วบัดนี้นาคีว่าเพิ่นให้แล้วที่หนึ่งนี่หนึ่งยืนเอ้าก็
จ้ะ
ก็หนึ่งแปด
ตรงกันเด้
คิดว่าคิด
ก็ตรงกันเนาะ
อืม
ว่าแม่น
เนาะ
อืมแม่นอยู่
เนาะ
ได้น่าจะได้แล้วล่ะ
หนึ่งแปด
น่าจะเข้าแล้ว
อยู่แล้ว
เพราะว่า อั่น หมู่บ้านเพิ่นก็บอกแบบนั้นเนาะพ่อเนาะแต่
ครับ
จ้าจ้าแม่นจ้ะ
อันนี้มันก็บ่รู้เนาะว่าจั่งใด
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเนาะ เอาหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด
เป็นเป็นมาในนิมิตแบบนั้น
กันหนึ่งเจ็ด
แล้วก็
จ้ะ
เจ็ดแปดด้วยเอา
เจ็ดแปดก่อน
แต่มาคุยให้อาจารย์ฟังมื้อเช้าเพิ่นก็ว่าแม่นมีอีหลีนั่นล่ะ
เจ็ดแปดก่อน อืม
ทุกคนมาเพิ่นก็บางครั้งก็เห็นแต่นาคีหั้นคือเพิ่นมาในนิมิตมาบอกให้ ให้เอาทองคำให้ได้ทองคำ
เจ็ดแปดก่อนมันสิบ่มานำกันเจ็ดแปด
กันหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดบ่
แต่ว่าเพิ่นบอกว่านั่นล่ะคือเจ้าได้อันดับหนึ่งแล้วเด้อ เจ้าถ้ารอรับรางวัล
น่ะรอรับ
รอรอรับรางวัล
คือหนึ่งยั่งเลย
จ้ะ
หนึ่งยั่ง
ได้ได้แล้วอันดับหนึ่งน่ะได้ที่หนึ่งแล้ว
เจ็ดแปดนำแน่ เจ็ดแปดให้นำแน่
คนอื่นบ่ได้คือเจ้า
เจ็ดแปดนำเนาะ
อืมให้มันเขียนคือกันอืม
เพิ่นเขียนเรียบร้อยแล้วตัวนี้แต่ของค่าแต่แปร
มัน ตัวเลขมันสิบ่คือกัน
เรียบร้อยเออ
เจ็ด
เอา
หนึ่งแปดเนาะ
ค่ะ ตีซอยกันเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะค่ะ
แต่ว่าแอด แอดมินแฝงสิเนาะ
ค่ะนี่ก็เป็น
บรรยากาศแบบสดๆนะครับ FC ครับ
แนวทางเด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์เพิ่นละห้าศูนย์สี่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
บ่แม่นเพิ่น
พี่น้องจะตีจังไดคอมเมนต์มาเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเลขน่ะมันบ่บ่ชัดดอกรูปที่เพิ่นให้เฮาเบิ่งคันเบิ่งผ่านกล้องแฮงบ่ชัดแต่ว่าเบิ่งด้วยสายตาที่อยู่นี่ก็คือบ่ชัดเจนนะคะ ห้าศูนย์สี่กับหนึ่งแปดนะชัดนะคะ รูปที่เพิ่นเอาให้ค่ะ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบคอยตามเด้อค่ะ
ห้าศูนย์.